ครับ สวัสดีพี่น้อง <laughs> กินข้าวควายคือข้าวพี่น้องเอ้ยไปครับ มือนี้พยีซีจะมีแนวมาอ้างพี่น้องเด้มือนี้
Eight nights been a
นะครับไปครับไปดูครับ
long flight, stayed on. Strange time, it's a strange time in my life.
นี่ครับพี่น้อง
I,
จะม
I took a drive oh,
ี ตำส้ม ครับ
to clear my mind, oh.
นี่ มะถั่วฝักยาวครับเนาะ
Back at your spot for what felt like a millionth time.
มีเครื่อง ปรุงเครื่องพริก ข่าตะไคร้เป็น อันนี
Reconnection from separate sections, cause we could meet in the middle with no sense of direction.
้ขนมจีน พี่น้องเอ้ยนี่ครับ คิดทอด
If it's sun up to sundown, we mess around, we're way too involved now.
หมูแดดเดียวไส้กรอก สลัดเยอะๆ เบิ้งครับขนมจีนหลายหลายพี่น้องคุณนะ
I never wanted someone to disappear,
มาครับ เข้ามากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
to disappear,
นี่ครับกำลังทอดเนื้อแห้งอยู่ครับพี่น้องนี่
to just get out of here.
โอ้ ยหมูแดดเดียวพี่น้องเอ้ย
I never wanted someone to take control.
ทอดนี่แล้วก็จะทอด เอ่อไส้กรอก
I let you take control. I let you in too close.
นี่ครับหลังจาก ทอดเนื้อ
So baby, just go ghost.
แดดเดียวแล้ว
Mm.
นี่ไส้กรอกอีสานเด้อบัดพี่น้องทอดกินกับตำส้ม
Now baby, just go ghost.
จวดจัดครับเมนูตอนเช้าวันนี้ครับพี่น้อง
Mm. Hey. You called, I let you in for walls.
ครับ
Kept our secrets hidden, eating fruit so forbidden, kept our secrets safe.
นี่จะมา ตำบักฮุงเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ เครื่องปรุง
Cause the temptation,
เข้าไปเลยมี พริกกระเทียม
it felt like pure relation.
ถั่วฝักยาวนะพี่น้อง เนาะมะเขือเทศ
Gave you my attention, but now it's hard to mention.
เขา ตำ
I don't feel a spark when you say my name.
น้ำตาล เข้าไปเลย
Reconnection from separate sections, cause we could meet in the middle with no sense of direction.
มี น้ำปลาร้า
If it's sun up to sundown, we mess around, we're way too involved now.
นี่ครับ ใส่ลงไปเลยพี่น้องเอ้ย
I never wanted someone to disappear,
นี่ครับ ภาพรวมนะพี่น้องเด้อ
to disappear,
นี่
to just get out of here.
เส้นขนมจี น
I never wanted someone to take control.
นี่ครับ เนื้อแห้งกับไส้กรอก ครับ
I let you take control. I let you in too close, too close, so baby, just go ghost.
เส้นเอาครับพี่น้องเนาะ เมนูรวมมิตรเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้
Mm.
นี่ครับกำลังตำส้มอยู่พี่น้องเด้อ
Now baby, just go ghost.
มาพี่น้องทุกกำลังใจมากินด้วยกันครับ นี่
Ooh.
ครับพีซีก็ดีจบคลิปด้วยภาพสวยๆงามๆนี้นะครับเด้อเนี่ยแห้งไส้กรอกอีสานนี่ครับเนาะตามมาก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมเจอกันคลิปหน้าพี่น้องครับผม